ก็ วันนี้ จะมาทำคลิปสุดท้ายของเดือนนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่อยู่แล้ว ก็จะมาตอบ คำถามที่คนถามผมมาเยอะมากเลยนะ ทั้งในเกม ทั้ง Discord ทั้ง YouTube ก็ คำถามนี้มีอยู่ว่า เซตสายฟ้า เซตน้ำแข็ง เล่นเซตไหนดีกว่ากัน อ่ะ เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆนะว่าเซตน้ำแข็งจะเคลียร์มอนเก่งมากๆ แต่ว่าเรื่องบอสมันจะช้าลง ช้ากว่าสายฟ้าอ่ะ ในขณะเดียวกันสายฟ้าก็จะลบข้อเสียของ น้ำแข็งได้นะครับ สายฟ้าจะเก่งกับบอส แต่ว่าเจอมอนจะ ไม่เก่งนะ มันจะไม่แรงเท่าน้ำแข็งนะ ตามนี้เลย ก็ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดอิ่มตัวในระดับหนึ่งแล้วนะ ของ showdown นะ ก็มีออฟพิเศษทุกช่องแล้วนะครับ ก็ ทำตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยนะ เป็นความสำเร็จ อันหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ ถ้าตัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอันแล้วนะครับ ก็ stat ตามนี้เลยนะ stat ตัวละครผม น้ำแข็งต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายเซตนะ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้เอาเซตน้ำแข็งมาให้ดู ก็ถ้าใครอยากดูเซตน้ำแข็งเนี่ย ผมจะแยกไว้หลายหมวดหมู่มากเลย น้ำแข็งตีบอส น้ำแข็งเคลียร์มอน ต้องไปดูในคลิปเอ่อรีวิวตัวละครทากาจินะครับ ผมแยกไว้ให้คลิปนะ ผมตั้งใจทำมากเลยนะ ก็ไปดูได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกตัวละครนะ ว่า ตัวไหนมันเล่นน้ำแข็งดีเล่นสายฟ้าดี อ่ามาถึงตัวละครแรกนะครับไวเปอร์หนิงนะ ตัวเนี้ยจะเก่งทั้งสายฟ้าเก่งทั้งน้ำแข็งเลย จะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ อ่ามาที่ตัวละครเฟอร์เรียเชนนะ ตัวเนี้ยหลายคนชอบเอาไปเล่นสายฟ้านะ แล้วก็ตอนแปลงร่างยิงหุ่นก็จะโดนสายฟ้าผ่าตายนะ ตัวเนี้ยมันจะไม่มีชาร์จของสายฟ้านะ ก็ไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับสำหรับเซตสายฟ้าเฟอร์เรีย เฟอร์เรียจะเก่งน้ำแข็งนะครับ สายฟ้าจะเล่นแบบไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ ที่คน เล่นสายฟ้าพอคิดว่าถ้าเกิดเปลี่ยนธาตุในเนี้ยธาตุในตัวเจดมันจะเปลี่ยนได้แต่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่ะ velocity นะเจดอันนี้นะ ทุกคนเห็นคำอธิบายข้างล่างไหม ข้างล่างเจด อ่ะ มันจะเขียนว่า ดันชาร์จชาร์จคลิกซ้าย horizon เนี่ย จะเพิ่มสถานะ Frostbite อันเนี้ยถึงเปลี่ยนธาตุเป็นสายฟ้ามันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ อันล่างเนี่ยมันก็จะเป็น Frostbite damage อยู่เหมือนเดิม ก็คือให้เล่นเซตน้ำแข็งเท่านั้นนะครับสำหรับเฟอร์เรีย อ่ะจบแล้ว อันที่ตัวเทียนไห่นะเทียนไห่เนี่ยเล่นได้ทั้งสายฟ้าและน้ำแข็งเลย แต่ว่าสายฟ้าเล่นเซตสายฟ้ามันจะติดแอนิเมชันของชาร์จนะ ก็ระวังนะครับ น้ำแข็งก็เล่นได้นะครับ มาถึงตัวละครเทมุนนะเทมุน เล่น น้ำแข็งจะเก่งที่สุดนะครับ สายฟ้าจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวละครนี้นะครับ เพราะว่า แอนิเมชัน Aerial Lens เนี่ย เอออยู่ไหนวะ อ๋อมันเป็นเจตมาให้มีอยู่แล้วเนี่ย มันเป็น skill ตัวละคร งัดดาบขึ้นงัดดาบลงเนี่ย จังหวะเนี้ย อันเนี้ยท่าเนี้ยจะเก็บเกจน้ำแข็งดีมากเลยนะครับ แต่ว่าสายฟ้าก็จะไม่ดีเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดงัดฮิตแรกแล้วสายฟ้าพาหัว มันต้องจบแอนิเมชันถึงจะ parry ได้นะ ก็จะโดนสายฟ้าพาหัวไปฟรีฮิตหนึ่งเลยนะ ก็ไม่คุ้มนะครับ ไม่แนะนำนะ มาถึงตัวทาคาจินะครับ ทาคาจิเนี่ย เล่นได้ทั้งสายฟ้าและน้ำแข็งเลยนะครับ แต่ว่า สายฟ้าเขาจะเก่งกว่านะครับ เพราะว่าเขาสามารถ control เกจสายฟ้าได้นะ โดยการกด F นะ ฟ้าไฟ มันจะเพิ่มเกจมาเยอะ ก็ รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครทาคาจิเมื่อไม่นานนี้นะ อ่ะ สำหรับคุรุมินะครับ ตัว main ผมอันเนี้ย ก็จะเล่นได้ทั้งสายฟ้าและน้ำแข็งเลย เป็นตัว sup นะครับ หลักๆเลยตัวเนี้ย คนจะไม่ค่อยกด ulti กับ F นะ ก็พยายามกด ulti ให้ ulti เพื่อนนะครับ อย่าใช้ตรรกะที่ว่าเราเลือดน้อยเราค่อยกดนะไม่ได้นะ เราเล่นตัว sup เราก็ต้องกด F และกด ulti ให้เพื่อนบ่อยๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ F เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้เยอะมากเลย ถ้าเกิดตัดล่มเนี่ย ตัดสายเนี่ยเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนี่ยในระหว่างเนี้ย คุณคิดดูถ้าเกิดธาตุมันระเบิดจังหวะที่ตัดล่มเนี่ยภายในห้าวิเนี่ย มันจะเพิ่ม damage มาเยอะมากเลยนะ เล่นได้ทั้งเซตสายฟ้าเซตน้ำแข็งเลยนะครับ ก็ตัวละครต่อไปวอร์ด้าซุยตัวเนี้ย จะแนะนำให้เล่น เออจริงๆมันเล่นได้สองอย่างแหละสายฟ้าน้ำแข็งแต่ว่าน้ำแข็งอะเจดชาร์จผมยังไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะครับไอ้เจดที่มันม้วนตัวชาร์จแล้วตีอันเนี้ย มัน bug นะครับ มันจะเลยมอนนะเลยบอส แล้วติดแอนิเมชันด้วยก็ไม่นะไม่แนะนำให้เล่นนะแนะนำให้เล่นสายฟ้านะครับ ตัวนี้ จะหัวสายฟ้า มาถึงตัวละครต่อไปนะครับ เยชานนะเยชาน ไม่ใช่ยูชานนะยูชานมันคือบอสนะ เยชานโอเค ตัวเนี้ยจะเล่นได้ทั้งสายฟ้าและน้ำแข็งเลยนะ แต่ว่าที่นิยมอ่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นสายฟ้านะครับ เพราะว่าเป็นเป็นอาวุธหนัก มันเก็บเกจสายฟ้าไวมากเลยนะ ชาร์จทีเดียวก็ได้มาตั้งข้อกว่านะ เยอะกว่าทุกตัวเลยนะ ตามนี้เลย แล้วส่วนน้ำแข็งมาเป็นชาร์จแนวนอนนะ ก็ติดแอนิเมชันเช่นกัน ต้องฟาดครบสองฮิตถึงจะ cancel หรือ dash ออกมาได้ มันติดแอนิเมชันนะครับ คนเลยไม่แนะนำเล่นกัน ตัวละครต่อไปนะครับ ตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ไม่ค่อยมีคนหยิบ เป็นตัวละครที่ skill เห็นแก่ตัว มากๆเลยนะ สักสองอันนะ ก็จะไม่พูดถึงแล้วกันนะ เป็น buff ให้ตนเองนะ กด ทำทุกอย่างให้ตนเองนะ แค่นั้นแหละ skill ตัวละครนี้เล่นได้ทั้งสายฟ้าและน้ำแข็งเลยนะครับ แต่ว่าน้ำแข็งอะตัวนี้จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าจะใช้ Assassin ลัง ในการเก็บเกจสายฟ้าและ Assassin ลังอะ มันตีรัวนะครับ มันก็จะเก็บเกจน้ำแข็งได้ดีนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ส่วนคลิป รีวิวท่าสองท่านี้เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับ จุดเด่นของธาตุน้ำแข็งนะครับ ถ้าหากว่ามอนอยู่ด้วยกัน มันจะเป็นการระเบิดน้ำแข็งรัวๆเลยนะครับ สายฟ้าก็ทำได้ แต่ว่าจะไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมอนตัวเล็ก ชาร์จทีเดียวนะครับ มันก็จะระเบิดเลย ระเบิดธาตุเลย
打得他生活不能自理。
นี่นะครับ อ่ะ
就让小五姐教你做人。
แล้วถ้าหากนำมอนมาอยู่ด้วยกัน
敢骗你小五姐！
นี่นะครับ มันก็จะระเบิดแชร์ damage ไปให้ตัวข้างๆด้วยนะ
就让小五姐教你做人。
น้ำแข็งจะเน้นไปทางเคลียร์มอน ซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นท่าที่เคลียร์มอนดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าศักยภาพมันมีการระเบิดเบิ้ลด้วยนะ
就让小五姐教你做人。
ยิ่งมอนอยู่กองกันมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งรีด damage ธาตุน้ำแข็งได้มากที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถใช้เจดยูชานชาโดเพื่อเร่งน้ำแข็งได้นะ ให้น้ำแข็งมันระเบิดบ่อยขึ้น นี่เลยนะ ยิ่งโดนเยอะยิ่งคุ้มนะครับ พยายามรวมมอนให้ได้นะครับ เซตน้ำแข็ง
就让小五姐教你做人。
มันจะเป็น damage ที่ดีที่สุดเลยนะครับ เอามอนมาอยู่ด้วยกัน
敢骗你小五姐！
นี่นะครับระเบิดรัวๆเลย แล้วข้อดีของเซตน้ำแข็งนะครับ สถานะฮอนสายบนเนี่ย จะอยู่นานนะ สถานะฮอนระเบิดครั้งหนึ่งก็จะได้ประมาณ เจ็ดวินะ เจ็ดวิหรือห้าวิเนี่ยผมจำไม่ได้ละ แล้ว successive แบบเนี้ย ระเบิดหนึ่งครั้งก็ได้เจ็ดวินั้นเลยนะ มันระเบิดทั้งหมดสามรอบ ก็จะได้สถานะฮอนขึ้นมารัวๆเลยนะครับ ยิ่งตีถี่ ก็ ยิ่งได้สถานะสถานะฮอนมาบ่อยขึ้นนะครับ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะ ใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดตีเรื่อยๆ อ่ะ มาดูข้อเสียของเซตน้ำแข็งนะ คือคือตอนถึงบอส
敢骗你小五姐！
damage ไม่ได้ดีเท่าเซตสายฟ้านะครับ นี่นะครับ มันต้องตีไปเรื่อยๆเพื่อสมธาตุแต่ข้อดีคือมันเล่นง่าย ไม่ต้องคอย parry สายฟ้า ไม่ต้องคอย ดูจังหวะบอสว่าบอสจะตีมาเมื่อไหร่นะ แค่ชาร์จตีไปเรื่อยๆแค่นี้เลย แต่ damage มันก็จะน้อยกว่าสายฟ้าเยอะเลยนะครับ ก็ เนี่ยเนี่ยนะครับ เป็นข้อเสียของเซตน้ำแข็ง แข็งนะครับ ก็เป็นเซตที่ไม่มีตัวคูณ damage พื้นฐานนะครับ ก็เจดพวกนี้จะไม่มีบวก damage เลยนะ จะเป็นบวกธาตุซะส่วนใหญ่นะครับ damage พื้นฐานมันก็เลยหายไปนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เซตน้ำแข็ง โดยสรุปนะครับ เซตน้ำแข็งเคลียร์มอนดีมาก แต่ว่าตีบอสพอได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ช้ากว่าเซตสายฟ้า สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตามนี้เลยนะ สำหรับเซตสายฟ้านะครับ เนื่องจากศักยภาพมันไม่ค่อยอวยไปทางสายฟ้าสักเท่าไหร่ นี่นะครับ ส่วนมากทางขวาที่เป็นธาตุเนี่ย มันจะเป็นของน้ำแข็งหมดเลยนะ คืออันขวาจะโยงยังไงก็ได้ให้มันถึงอันกลางนะแค่นี้เพิ่ม damage ให้กับธาตุ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดสถานะฮอน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาอันอื่นมาช่วยด้วยนะครับ เพื่อทำให้ติดสถานะสถานะฮอน เพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่ Successive ในเซตสายฟ้านะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะใช้เป็นตีตัวทองนะครับซะส่วนใหญ่นะ เพื่อเก็บสถานะฮอน แล้วก็เป็นทั้ง damage ด้วย เซตสายฟ้าที่ผมใช้เซตนี้นะ ก็ ต้องตีให้น้ำแข็ง ต้องตีให้สายฟ้ามันขึ้น
以为我好欺负吗？
ไวกว่าน้ำแข็งนะ พยายามตีไปนะครับ ไม่งั้นตัวเราจะติดน้ำแข็งนะ เซตเนี้ยมันจะแรงที่สุดในสายฟ้าเลยนะครับ พอ parry ได้น้ำแข็งมันก็จะหายไปนะครับ มาจากเจดไอบริก เซตเนี้ยจะคูณ damage เวอร์ๆเลยนะครับ parry สายฟ้าไป เมื่อกี้เห็นไหมครับ มอนขัดนะ นี่คือต้องระวังนะครับสำหรับคนที่เล่นเซตสายฟ้านะ เพราะมอนสามารถขัดได้นะ
小五姐，
นี่นะครับ มันก็จะตีแรงๆหน่อยนะสำหรับเซตสายฟ้า เพราะ damage พื้นฐานมันคูณมาเยอะมาก
又可以尽情使用魂力了。海神光粉。
ข้อดีก็เป็นการตีบอสนะ เพราะว่าเราสามารถเก็บ stack จากบอสได้รัวๆเลย ถ้าเกิด parry ได้เกรดสายฟ้าเราก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะครับ กดท่า parry ระเบิดธาตุก็จะระเบิดแรงๆมาฮิตเดียวนะ
敢骗你小五姐！
สายฟ้านะครับ ถ้าเกิด parry ตอนมอนล้มอ่ะ จะเป็น damage ที่แรงมากเลยนะ
敢骗你小五
แต่เล่นคนเดียวมันก็ทำยากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเล่น ดีโอมันจะมีเพื่อนที่แบบช่วยเบรกเกาะได้นะครับ เซตที่ผมใช้เนี่ย talent ที่ผมใช้เนี่ย จะตีเกาะไม่แรงนะ
敢骗你小五姐！
แต่ตีกายภาพจะแรงมากๆเลย
No! How could this be?
โดยรวมนะครับ สรุปเซตสายฟ้าจะเป็นเซตตีบอสที่แรงมากเลยนะ แต่เคลียร์มอนไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะ มี damage พื้นฐานเยอะมาก